เฮ้ยใครนี่
เดี๋ยวไอ้เอ้ย
ตะตุ้งเอาใครมาอีกแล้ว ฮะ
อาจารย์
เอาได้อาจารย์คนใหม่มาขับแมคโครอีกแล้วเหรอ โอ้ยอาจารย์ <laughs>
หัดขับ อาจารย์หัดขับ
จารย์เพิ่งหัดขับบ่ โอ้ <laughs> จารย์ลบ ขอ30 นาทีนะ
รอบเดียวเสร็จ
รอบ
พูดเสร็จ
<laughs> เดี๋ยวจะมาขุดสระครับวันนี้ ไป
ลบโรคกายเธอได้เหรอ
เดี๋ยวจะเปิดสระครับ
มีกายเธอเลยเหรอ
ตรงไหนดีวะเอาตรงไหนก่อนจาน
ครับนี่ครับ
เป็นไหมดอกหัดขับเด้อ
<laughs> มาครับเดี๋ยวจะเปิดสระครับ นี่ จะทำไงนี่ จ้วงเอานี้เลยบ่ โอ้ ขุดสระสไตล์จานลบครับ ล้วงในกันเลย ปุ้งกีแรกครับ ไม่เก็บขอบก่อนนะบางคนนี้ใส่ขอบกันเลยครับจานลบนี้ ล้วงไส้ในเลยครับ หรือขุดดูเฉยๆ จะเล็งแนวกันครับนี่เสานี่ครับ นี่ เดินเอาแนวก่อน นี่ครับ ก่อนจะเปิดสระครับต้องเดินเอาแนวให้ตรงครับเดี๋ยวมันจะไม่ตรง ตรงยังจาน ได้ไหม เดี๋ยวมา ก๊อปสูตรจานลบหน่อยครับ เดินเอาแนวก่อน จะจ้วงเอาถึงไหน นี่แล้วก็จ้วงไส้ในก่อนครับ แต่ละคนนี้ขุดสระไม่เหมือนกันครับ จานลบนี้จะไม่เอาขอบก่อนครับจะล้วงไส้ก่อนนะ ล้วงไส้ในก่อนเลย
โอ้ยอาจารย์มิมมาแล้ว
จานนี้มาแล้ว
ต้องสอบถามอาจารย์
เดี๋ยวจานลบขุดสระสูตรไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ต้อง
สูตรไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย <laughs> ระดับอาจารย์อะ
ตามอาจารย์คุณ
ขุดสูตรนี้ผมไม่เคยเห็นครับ ฮะ ไม่เคยเห็นเลยนะนี่ สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ จะต้องสอบถามจารย์ลบหน่อยนะ อันนี้จะเป็นสูตรจารย์ลบครับ โดยเฉพาะ แกจะล้วงกลางกันเลยนะเนี่ย เห็นไหม สูตรนี้ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ เดี๋ยวมาดูจะออกเป็นแบบไหนนะทุกคน ปกตินี้ผมจะเห็นแต่เข้ามุมก่อนนะเข้ามุมก่อน แต่จานนี้แกเก็บข้างเลยครับอ๋อแกน่าจะมา อ๋อแกน่าจะไปวนไปนู่นแล้วก็มาจบตรงนี้ครับแล้วตรงนี้จะมีที่ยืน น่าจะใช่นะทุกคน เวลาจ้วงออกปุ๊บตรงเวลากลับมาทางเนี้ยตรงนี้จะได้มีที่ยืนครับ โอ้นี่ การอ่านเกมของผมถูกต้องไหมครับน่าจะถูกอยู่นะ เออว่ะ ทุกคนใช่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  อ๋อพ่อแกจะวนไปนู่น วนมานี่แล้วก็จบตรงนี้เลยครับตรงนี้แมคโครก็จะยืนได้ครับ เออครับ ถูกต้องนะ ผมน่าจะคิดถูก ถ้าแกเข้ามุมนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วแมคโครมาถึง ก็จะ เก็บมุมตรงนี้ยากครับ โอ้เจอดินเหนียวแล้วครับ
ได้อัดเหรอ
อ๋อ หลายแบบหลายสไตล์ครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคน แต่ละคนจะขุดสระไม่เหมือนกันเลยครับ อ่ะ สูตรนี้ผมก็จะเก็บ ข้อมูลไว้เป็นความรู้ ว่าระดับอาจารย์ก็ขุดสระสูตรไหนบ้างนะ นี่ครับ โอ้แจ๋วเลยอาจารย์ ดินเหนียวแล้ว โอ้แบบนี้ขุดสระไปนี่น้ำไม่ซึมออกเลยนะครับ เก็บน้ำดีมาก เอาไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ